นำขบวนช้างต่างเดินเรียงและเคียงคู่ ลงไปสู่สวนสนามดั่งทาใส หากว่าท่านผู้ชมพอใจขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับหมายเลข1นะคะ เป็นช้างเพศเมียค่ะ มีอายุอยู่ 5 ปีค่ะ ชื่อน้องสาวแพนเค้กหมายเลข2นะคะ เป็นช้างเพศผู้มีอายุอยู่ 4 ปีค่ะ ชื่อเด็กชายโตโน่ส่วนหมายเลข3นะคะ เป็นช้างเพศเมียค่ะ มีอายุอยู่ 3 ปีค่ะ ชื่อเด็กหญิงใบเตย น้องช้างของเราสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเวลาให้น้องช้างของเราเปลี่ยนเสื้อผ้าสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะสำหรับรายการแรกของเรานะคะ นั่นก็เป็นรายการช้างเดินต่อตัวค่ะ The first show Elephant Mac Acrobatic โอเค โตโน่ up โตโน่เอาใบเตยไว้ยังไง โอเคได้ Elephant walking walking Mac Acrobatic for show you. โอเคค่ะ โอเค อาหารกลับมาอีกสักหนึ่งรอบค่ะสำหรับรอบนี้เป็นรายการช้างต่อตัวด้านข้างค่ะ One more time. โอเค one two three เอา ว้าว Elephant lovely lovely. โอเคค่ะ โอเคอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ Thank you very much. Thank you so much. ค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะกับรายการช้างเดินสองขาค่ะเหมือนเทวดาเดินดิน อาหารกลับมาค่ะตีลังกาสองขาค่ะ พร้อมแล้วขึ้นบนเลยหนึ่งสองสามเอา ตึงตึงตึง โอเคค่ะ โอเค Thank you very much. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you. ค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะกับรายการช้างยืนสองขาค่ะตีลังกาบนอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าเก้าอี้ช้าง สังเกตที่หมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเราจะมีพี่ควานช้างค่ะขึ้นไปยืนบนหัวของน้องช้าง โอเค And the next show, elephant stand by to rest on the table. Elephant stand by to rest on the table and make somersault for show you. พร้อมแล้วเตรียมตัวเลย One two three เอา Welcome to ช้างฟาร์ม and Elephant Show.
โอ้โหโตโน่ bye bye ทำไมอ่ะเอาใส่ไป ตึบตึบตึบโอ้โย โอเคค่ะพอแล้วพอแล้วหันหลังกลับมาค่ะตีลังกาสองครั้งค่ะ หนึ่งสองสามเอ้า ว้าวว้าวว้าว สามเชือกสามเวลาเลยค่ะ โอเคค่ะโอเค ค่อยๆลงนะคะเด็กตก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถูกอกถูกใจน้องช้างนะคะอยากจะมอบรางวัลให้น้องช้างก็ยื่นใส่งวงได้เลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นถ้วยเป็นมันแก้วก็ดีหรือว่าจะเป็นเบี้ยเป็นสตางค์ก็ได้ค่ะทำบุญกับน้องช้างไม่เสียหลายหรอกค่ะ โอเคค่ะสำหรับรายการต่อไปนะคะขออาสาสมัครน้องหนึ่งคน